สวัสดีครับผม Halouis Home นะครับ วันนี้เราจะมา review ในส่วนของ Structure Deck ของ Digimon Card Game นะครับ ทั้ง หก อันเลยนะครับผม เริ่มต้นที่สีแดงนะครับ เอส ที หนึ่ง นะครับผม สีสอง <laughs> สีสอง อันที่สองเป็นสีฟ้าครับผม เอส ที สอง นะครับ อันที่สามจะเป็น เอส ที สาม ครับ สีเหลืองครับ นะครับ แล้วก็ที่มาใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับ เป็นสามสีนี้ครับ สี่ ห้า หก ครับผม เขียว รู้สึกจะดำก่อนแล้วให้ม่วง อ่า ดำก่อนแล้วให้ม่วงนะครับผม อ่า เราจะมาเปิด review ให้ดูตั้งแต่กล่อง เอส ที หนึ่ง นะครับ ว่าหนึ่งกล่องนะครับผม เขาให้อะไรบ้างนะครับ เราควรซื้อกี่กล่องดีนะครับผม ไปลุยกัน นี่นะครับผม โฉมหน้าตาของ Starter Deck นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เราจะไล่เปิดให้ดูตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับผม อ่า อันนี้เอาไปก่อน โอเค นะครับ หนึ่งนี่เป็นกล่องที่เรียกว่า popular มาก ก็คือกล่องสีแดงนั่นเองนะครับผม อึส ทำไมมันแน่นจังอ่ะ โอ้ แกะยากโดยแท้ทรู สงสัยผมต้องทำอะไรผิดแน่ๆเลย โอเค ได้แล้ว นี่นะครับ สีแดง ดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้เรามีให้เราสี่ใบนะครับ ไข่นะครับ มาให้เล่นกัน เลเวลสาม ตัวนี้นะครับ สี่ใบเหมือนกันนะครับ อ่า ให้เยอะเหมือนกันนะ ก็คือ starter เขาคือ เรียกว่าเล่นได้เลยนะครับเนี่ย นะครับ มีทุกเลเวลเลยครับ เลเวลสี่แล้วครับผม นี่ ตัวใช้งานที่หากันใช่ไหมครับ มีแค่สองใบนะครับ มันก็แปลว่า พี่น้องต้องซื้อสองกล่องนะครับผม ถ้าจะเล่นสายคีนะครับ อืม เลเวลหก นี่ก็มีให้สองใบนะครับผม อันนี้เป็นฟอยล์ครับ เลเวลหกนะครับ ให้เป็นสองใบ ครับ เทมเมอร์นะครับ นี่ สุดยอดครับ ไก่อัลฟอสที่ทุกคนถามหานะครับ ต้องเปิด starter นะครับ ได้แค่สองใบนะครับผม นะครับ blocker ครับ blocker ให้สี่ใบ ใบนี้ก็ใบใช้เหมือนกันนะครับ ฟอยสองใบจ้า ใบนี้สำคัญนะครับ แต่ตอนนี้มีตัวห้าม ห้ามเพิ่มเกรดแล้ว นี่ก็เก่ง โอเค สีฟ้านะครับ จบแล้ว ช่วยพี่แกะสามกล่องที่เหลือไว้ก่อน
ได้ พี่ต้องเข้าไปบางใหญ่เลย เฮ้ยขึ้นทางด่วนตรงไหน
ต้นต้นต้นช่วยแกะสามกล่องให้หน่อย
มาเอาที่วันเสาร์ก็ได้ ฝากไว้ก่อนได้ปะ
เบอร์สี่นะครับ ของใหม่ล่าสุดมาแล้วนะครับ เอส ที ศูนย์สี่ นั่นเอง เอส ที สี่ นั่นเองนะครับ น่ารักจังเลย แค่ไข่ก็น่ารักแล้ว นี่ <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ
ความทัศนวิสัยเนี่ยทัศนคติ
ใบสีดำนะครับ เอส ที ห้า
หกผมก็ไม่พออ่ะ ความทัศนคติเนี่ย พี่ได้ไปดูอะไร
สุดท้ายครับผม ศูนย์หก นะครับ เอส ที หก นั่นเอง
ทำไมเหรอ เมื่อวานน่ะไอ้เหี้ยกูนั่งอยู่เนี่ยพี่อะสมาคมนักเครียดโทรมา
และนี่ก็คือ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ review เอส ที ทั้งของ Digimon Card Game ทั้ง หก กล่องเลยนะครับผม ตอนนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับผมนำเข้าโดยบริษัทคิดแอนคิดนะครับผม อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม เรามีแข่ง Starter Deck กันที่ Halouis Home นะครับ เนี่ยครับ เราแค่ซื้อกล่องเดียวครับ กล่องเดียว สีอะไรก็ได้ สามารถร่วมเข้าแข่งขันได้ทันทีนะครับ โดยที่คุณอาจจะมีหลายกล่องแล้วใช่ไหมครับ แค่ซื้อกล่องเดียวเป็นค่าสมัคร แล้วก็เอามาผสมกันนะครับ สามารถแข่งได้เลยใช้ของเฉพาะ Starter Deck เท่านั้นนะครับผม แล้วเจอกันวันอาทิตย์นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ใส่ ใส่เลย